สวัสดีครับ อ๊อดดั๊มซิ่งนะครับ วันนี้เรา มาดูหน้างานใหม่ครับมาดูปากบ่อ ไม่รู้ว่าจะวิ่งลักษณะไหนยังไงนะครับวันนี้ โอ้ ทางเข้ามานี่ค่อนข้าง ค่อนข้างลำบากเหมือนกันนะ นะครับเดี๋ยวไปถึงปากบ่อ หน้างานปากบ่อเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ชมนะครับ นี่พาเจ้านำโชคมาวิ่งงาน อ่ะ ครับน่าจะมาถึง หน้างานปากบ่อแล้วครับ โอ้ นี่ครับหน้างานใหม่ ใส่ดินเยอะเหมือนกันนะครับ โอ้ นี่ครับลุงเจ๊ก ลุงเจ๊กเราครับสุดเก๋า อยู่กับซานี่ครับ เอส วาย สองศูนย์ศูนย์ สี่ ตัวใหม่เลยครับ อ่าครับเดี๋ยวถอยรับดินแป๊บนึงครับเจ้านำโชคเรา สุดจัดครับซานี่ใหม่ยำอ่อง ยังไม่รู้นะครับว่าไปเทไหน เดี๋ยวต้องวิ่งตาม ตามหัวหน้าไปครับ ทางออกก็ค่อนข้างโหดนิดนึงนะครับ